ค่ะ
พิมรี่พาย
ครับ
หลังๆเนี่ยพิมรี่พายเนี่ยเขาทำสื่อออนไลน์
ใช่
ครับ
ต้องยอมรับนางทำสื่อออนไลน์ทำเป็นแบบว่า ซี เอส อาร์ ส่วนใหญ่
เธอรู้เปล่าว่าคลิปล่าสุดน่ะที่ฉันดูฉันร้องไห้ว่ะ
ครับ
อันไหน
ขุดบ่อน้ำบาดาลเหรอ
ร้องไห้คลิปที่ไปเจาะน้ำบาดาลอ่ะ
น้ำบาดาล
อืม
เออร้องไห้
ซึ่งปรากฏว่าไอ้คลิปน้ำบาดาลเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับพิมรี่พายเนี่ยปรากฏอยู่บนสื่อเนี่ยถี่ถี่จริงๆ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลังๆเนี่ยนางจะประโลมใจด้วยการทำอะไรกับสังคมเพราะถือว่านางประสบความสำเร็จมากๆ
ใช่ ค่ะ
ครับ
นะครับตอนนั้นเรื่องติดตั้งโซลาร์เซลล์จำได้ไหม
จำ
ใช่ก็เป็น
เรื่องติดไฟ
ได้
ประเด็น
ไฟฟ้ากับชุมชนคลองเตย
ค่ะ
ล่าสุดคือการขุดน้ำบาดาลฮะ
ครับ
อืม
ปรากฏไปขุดน้ำบาดาลที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ค่ะ
นะที่พื้นที่ภาคอีสานต้องยอมรับถ้าสมมุติเป็นอีสานตอนบนน่ะ
อืม
น้ำจะเยอะเพราะติดลุ่มแม่น้ำโขง
ครับ
อืม
จะมีน้ำเยอะถูกต้องไหมครับแต่ถ้าสมมติเป็นอีสานตอนล่างไปเนี่ย
ค่ะค่ะ
อืม
ร้อยเอ็ดยโสธร
อืม
อำนาจเจริญพวกเนี้ย
จะค่อนข้างแล้ง
บางที่อ่ะยังต้องใช้น้ำบาดาลอยู่
ยิ่งหน้าร้อนแบบนี้แล้ง
ค่ะ
ถูก
อืมแรง
อืม
ชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยมีน้ำกัน
มาก
ครับ
ล่าสุดเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับอดใจแป๊บหนึ่งตอนนี้ทั้งประเทศไทยเนี่ยแห้งแล้งหมดเลย
ใช
ครับ
่
แห้งแล้งอย่างหนักครับแม่พิมรี่พายนางก็ทำคอนเทนต์นั่นแหละเอาตรงๆนะแต่บางทีฉันด่าโทรไปด่าอยู่
อืม
เธอไปด่าเขา
ทำไมหล่อนดัดจริต
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ที่งานศพย่าฉันเนี่ยหล่อนมาทุกคืน
เออ
เออ
นางมาช่วยเสิร์ฟนงเสิร์ฟน้ำน้องมโนเนาะ
เอาเอาเหรอมาเหรอ
นางมาช่วยเสิร์ฟน้ำ
มา
เหรอ
เสิร์ฟอะไรอย่างนี้เลย
อืม
นางมาทุกวัน
แล้ววันที่ฉันไปเขานางก็มา
แต่บอกว่าฉันโทรศัพท์ไปปุ๊บนางมามโนนางมาบ่อยๆเนาะเธอเนาะ
มาเหรอ
เออแต่ปรากฏว่าบอกให้มารายการทีวีก็แดะ
บอ
ไม่มา
ไม่มาหนูไม่ออกทีวี
กว่าอะไร
อืม
ไปตาย
เขามีช่องของเขาไง
ก็เขาบอกว่าทีวีไม่ใช่ที่ของเขาออนไลน์เป็นที่ของ
เอ อ
ฉันก็บอกแหมที่อย่างเงี้ยนึกออกปะมาช่วยฉันออกทีวีเอาเรตติ้งให้กูหน่อยยอดไลค์กูก็ไม่ค่อยสูงแล้วเดี๋ยวนี้
เขา
<laughs>
ปรากฏว่าหลังจากนั้นปุ๊บนางก็มีการปล่อยคลิปครับ
ครับ
ค่ะ
ปล่อยคลิปปุ๊บแฮชแท็กพิมรี่พายเนี่ยพุ่งขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยล่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณเชื่อไหมยอดทวิตของนางเกือบสองแสนครั้ง
อื้อฮือ
อืม
เธอโพสต์คลิปภารกิจใหม่ดินแห้งแค่ไหนน้ำใจไม่เคยแห้ง
ค่ะ
ครั้งนี้พิมรี่พายเนี่ยเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งรู้สึกจะเป็นยโสธร
ครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับอีสานกำลังประสบภัยแล้งอย่างหนัก
อืม
พื้นที่บางพื้นที่เนี่ยไม่เคยเห็นน้ำมานานแล้วด้วยฮะ
ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านทำนาแต่ปีนี้ต้องยอมรับมันแล้งเพราะอะไร
อืม
อืม
ทุกคนว่างงานทุกคนตกงาน
ถูก
ค่ะ
อันนี้สาวโรงงานหนุ่มโรงงานทั้งหมดตกงานกันมหาศาลได้
อืม
อืม
ทุกคนกลับบ้านเกิด
ครับ
เพื่อหวังไปทำนา
กลับไปทำนา
ค่ะ
ปรากฏไปทำนาไปทำไร่น้ำไม่พอ
มันแห้ง
อืม ไม่มีน้ำ
น้ำมันไม่พอเพราะฉะนั้นวันนี้น้ำก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญแต่วันนี้เขาบอกปีนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้ำมา
อืม
อืม
เดี๋ยวเมษายนเนี่ยฝนมันจะมาเร็วกว่าฤดู
อืม จะมาแล้วใช่ไหมอืม
ครับ
ปรากฏชาวบ้านเปรียบว่าอูดำนาก็ต้องด้วยน้ำตา
ดำนาด้วยน้ำตา
หมายถึงการดำนาด้วยน้ำตาคืออะไรมันไม่มีน้ำ
มันน้ำมัน
มันไม่มี
ให้ด
แห้งอืม
น้ำมันปลูกข้าวไม่ได้ อืม
ำในคลิปเนี่ยชาวบ้านบอกว่าในหนึ่งปีที่นี้อ่ะแล้งมาแล้วประมาณ หกถึงแปด เดือนนะฮะ
โอ้โห
โอ้โฮ เกินครึ่งปี
ในเมื่อทำกินไม่ได้ผลผลิตก็ไม่มีข้าวอย่าคิดแต่จะขายเลย
อืม
ชาวบ้านบางคนคิดว่าเขาปลูกข้าวจะขายไม่ใช่นะฮะ
อืม
เอาไว้กินเหรอ
พวกเขาปลูกข้าวไว้กินกันเอง
กินเองเหลือก็ขายอืม
ค่ะ อืม
เหลือเขาถึงจะไปขาย
ค่อยขาย
ครับ
คนที่เนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาปลูกข้าวไว้กินกันเอง
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยข้าวจะกินนางยังไม่มีเลย
อืม
อืม
แถมยังมีหนี้สินเพราะต้องไปกู้ธกสไปกู้ซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้ออะไรมาก็แล้วแต่
ครับ
นะฮะบางคนเนี่ยออกไปหางานรับจ้างที่อื่นเนี่ยเหลือแต่คนแก่คนเฒ่าเนี่ยเฝ้าหมู่บ้าน
ค่ะ
ปรากฏว่าพิมรี่พายครั้งนี้นางก็ทำโอเคแหละต้องยอมรับว่านางก็ทำสื่อสร้างสรรค์สังคมนะ
อืม
อืม
ถ้าสมมติเราพูดในแง่นั้นอะ
ใช่ๆ
ก็เป็นตัวอย่างให้ดีเมื่อวันหนึ่งที่สำเร็จแล้วก็ตอบแทนสังคม
พิมพ์ ถูกถูกพิมรี่พายเนี่ยก็ได้ไปหารือกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรซึ่งอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะเพื่อหาทางเราจะทำยังไงนะเราจะพัฒนาชุมชนแหล่งน้ำยังไงนะเราจะสร้างแหล่งเรียนรู้ชุมชนเพื่อสอนให้ชาวบ้านทำการเกษตรยังไงนะในฤดูเก็บเกี่ยว
ค่ะ
อืม
ปรากฏนางก็ไปหาทีมงานมาขุดเจาะน้ำบาดาลฮะ
ครับ
ค่ะ
นางขุดเจาะน้ำบาดาลพร้อมสร้างแท้งเก็บน้ำไว้ด้วย
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยโดยใช้เงินส่วนตัวของนางเนี่ยหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
สองแสนบาทโดยประมาณ
ค่ะก็สองแสนบาทแหละ
อืม
ใช่ว่าอ่ะรวมก็สองแสน
อืม
ก็
อ่ะ
เนาะประมาณ
สองแสน
เออ
สองแสนบาท
อ่าลงทุนให้ฟรีๆเลยให้ชาวบ้านเลย
ลงทุนทำให้เลย ชาวบ้านก็มาร่วมลุ้นลุ้นอะไรลุ้นคือตอนเจาะบาน้ำบาดาลเนี่ย
เออ
อืม
ว่าน้ำมันจะออกหรือเปล่า
หาตาน้ำ
เพราะมันไม่รู้ว่าเจาะเข้าไปน้ำจะอยู่ตรงไหนอ่ะต้องทำการสำรวจอ่ะอ่าต้องหาให้เจอ
จะเจอไหมต้องหาตาน้ำก่อน
อีน็อตแต่ฉันนี่โชคดีเนาะที่ฉันเจาะลงไปเมตรกว่าๆ
ทำไม
ที่เธอจะไม่เจอน้ำได้ไงติดแม่น้ำโขง
เจอเลย
ก็มันติดแม่น้ำโขงมันก็ต้องเจอสิเนาะ
ขนาดนั้น มันจะไม่มีน้ำได้ยังไง
อี
น้ำก็ต้องมาอยู่ดี
นี่เขาแม่น้ำก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีโอ้เขาก็ต้องลุ้นกันว่าจะมีน้ำหรือเปล่า
<laughs> แหมเธอ
อ๋อมันติดแม่น้ำอยู่แล้วเหรอ
แม่
มันติดไง
อ๋อมันก็ขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม
จะดีใจทำไม
เออ
มองไปก็เห็นแม่น้ำโขงแล้วคุณไม่เจอดิน่าเจอ
อ๋อมันขุดอย่างนั้นยังไงมันก็ขึ้นใช่ไหมไม่ใช่มันมีถนนกั้น
คุณไม่เจอจะตกใจอ่ะยัง
แต่มันก็น้ำมันมาใต้ใต้ดินเธอน้ำมันมา
มองไปก็เห็นแม่น้ำ
อ๋อเหรอเหรอ
ใต้ดินยังไงมันก็ซึมเข้า
ยังไงมันก็อยู่
อ๋อคือยังไงกูก็ขุด
มา
อย่า
ใช
เจอเหรอ
ลืมแม่น้ำโขงมันเป็นโพรงอยู่ข้างในหมดเลยนะ
่ เออ ที่ดินน่ะ ยังไงมันก็มี
อ๋ออีมันโดนยังไงของเราก็เจอเหรอ
แม่
เจอสิ
ฉัน เออแม่ฉันน่ะโชคดีจริงเลย
แหมทำมาแบบ
ฉันน่ะโชคดีจริงกดเจาะไปไม่นานก็เจอน้ำแล้วน้ำอยู่ข้างหน้านี่มึงไม่ต้องเจาะก็ได้มด
โชคดี คือเอาของมดดำอะเอาถังไปหาบอะก็เจอน้ำ
ก็ใช่ไง
เออ จะดีใจทำไม
อ๋อแต่ ของของฉันไม่ต้องตื่นเต้น
จะเจาะทำไม
ไม่ต้องตื่นเต้น
มันไม่มีน้ำ
เห็นนะ เดินไปสูบน้ำแม่น้ำโขงไปจะเจาะทำไม
มันผิดกฎหมายอีบ้าไปสูบน้ำหมายถึงว่าฉันก็เจาะแล้วอยู่ดีมันก็มะนาวหล่นเลย
<laughs>
อย่าไป
เธอเดี๋ยวตลอดเวลาเธอถือมะนาวไว้เหรอ
ฉันถือมะนาวว่ามันอร่อยมาก
อ๋อตกใจ
ฉันตกใจนึกว่ามันร่วงมาจากปาก
นุกกระเด็นออกจากปาก แล้วจะบอกว่ากินเก่งมากถ้ากระเด็นออกปากคือเหลือแต่เปลือก
ถือไว้นี่ไง
อ้าวพิมรี่พายยังไงต่อ
อ่ะต่อ
ปรากฏว่าตอนนี้
ยังไง
ครับ
ชาวบ้านก็มาลุ้นไอ้ตอนเจาะหาตาน้ำเนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับ
ปฏิกิริยาของชาวบ้านตอนขุดเจอตาน้ำเนี่ยเฮ้ยเขาบอกฟีลลิ่งของชาวบ้านเขาดีใจกันมากนะนอน
แม่
อืม
เขาไม่เคยเห็นน้ำเขาแบบเขาชัยโยร้องแบบว่า
ครับ
ค่ะ
ชาวบ้านกอดกันอะอย่างมี
อืม
อืม
ความสุขอย่างดีใจ
ค่ะ
คุณยายถึงขั้นกับยกมือไหว้น้ำอะ
อืม
เขาบอกยกมือไหว้น้ำคุณดูสิ
อืม
ว่าแบบเขามีน้ำใช้กันแล้ว
จริง
ใช่
ทำให้หลายคนที่เห็นเนี่ยก็บอกไอ้ด้าดูก็ยังร้องไห้เลย
จริง เธอเธอเธอฉันดูแล้วฉันน้ำตาไหล
เข้าใจความรู้สึกเขา
เรา คือเรารู้สึกว่าแบบเข้าใจความแบบลำบากอะความแล้งของเขาเป็นยังไง
อืม
แต่พอวันหนึ่งอะมีคนมาขุดน้ำบาดาลให้เขาแล้วเจอตาน้ำแล้วน้ำมันผุดขึ้นมาจากดินอะมันเหมือนแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบเหมือนเป็นแหล่งที่พักพิงให้เขาได้มีอาชีพในการทำมาหากินและหลังจากนี้เขาทำเกษตรได้แล้ว
ใช่ อืม
อ่ะก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะพิมรี่พายบอกว่ารู้ไหมเราทำเป็นการเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นก่อนพอพิมรี่พายทำเนี่ยเดี๋ยวต้องมีคนที่อยากทำแบบนี้
อืม
จนมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเขาขอให้เราเนี่ยแค่เริ่มทำก่อนแล้วก็อยากให้ลูกให้หลานให้เหลนให้หลนให้ตาให้ยายให้พ่อแม่ที่นี่เนี่ยเอาที่ดินของพ่อแม่เนี่ยไปเป็นสมบัติในการทำมาหากินแล้วก็อยู่กันชั่วลูกชั่วหลาน
อันนี้ดี
ใช่ไม่ต้องหนีไปที่ไหน
ครับ
มีที่ของตัวเองแล้วก็ทำมาหากินกันไป บอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่จะพาบ้านเราพัฒนาไปได้
อืม อันนี้ดี
หลังปล่อยคลิปนี้ไปนะคะคุณผู้ชมไม่ถึงวันใน YouTube เนี่ยยอดวิวทะลุล้านภายในแป๊บเดียวเลยและตอนนี้เข้าไปเช็คล่าสุดคือประมาณ
ครับ
สองจุดห้า ล้านวิวแล้ว
ณตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อนเข้ารายการเราเกือบสามแล้ว
นะตอนนี้
ใช่เกือบสามแล้ว
เฉลี่ยวันละล้านอ่ะเฉลี่ยวันละล้านอ่ะ
วันละล้าน
ใช่
ทุกคนเชื่อไหมฮะชาวเน็ตก็พากันชื่นชมนาง
ครับ
ชากันชื่นชมนางเดี๋ยวมันก็ต้องมีด่าอยู่แล้วล่ะนึกออกไหม
ค่ะ
พากันชื่นชมนางเฮ้ย มันเป็นการช่วยเหลือสังคม
ครับ
มันได้เห็น feeling โอเคแหละนางทำ production ไหมนางทำ production
ใช
ทำ
อันนี้เราพูดตรงๆ
่
เขาก็ยอมรับว่าเขาทำคอนเทนต์เขา
นะ นางก็ทำ production
คอน
นางก็ทำ
ยอมรับ
เทนต์
คอนเทนต์ของนางอะ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติคอนเทนต์มันเกิดประโยชน์
อันนี้ก็ดี
ทำเถอะ
ดีกว่าไปคอนเทนต์ฆ่าสัตว์ไหมล่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
คืออันเนี้ยคอนเทนต์นี้เขาไม่ได้เกิดประโยชน์แค่ตัวเขาเองแต่เขาเกิดประโยชน์แค่ชุมชนตรงนั้นด้วย
เออ
เราว่าเนี่ยอย่างเงี้ยบางคนจะว่าแบบสร้างภาพหรืออะไรแต่สร้างภาพแล้วและเป็นแบบเนี้ยเรา
อ๋อสร้างไปเถอะ
ทำไปเถอะ
ยินดีให้สร้างเลยดีมาก
จริง
และอย่างที่นางบอกว่าถ้ามีคนเอาไปทำตามนางก็ยินดีไง
ใช
โอเค
มัน่ส่งผลให้กับชุมชนจริงๆ
ปราก
ค่ะ